สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์แพนทีน โออิชิกรีนที
ร้อนไหมลูก
นี่ เราเป็นชายชาติทหารต้องอดทนไม่หวั่นเกรงต่อสิ่งใดพูดออกไปดังๆว่าไม่ร้อน
ร้อนครับ
ผมน้ำหน้า พัดต่อเลยร้อนจะตาย
ก็กำลังพัดอยู่นี่ไง
ก็หยุดไปแต่กี้เถียงอีกพ่อเถียงได้ไง
อาจารย์ขอโทษจ้า
ดีรู้จักผิดอย่างเงี้ยเดี๋ยวก่อนพัดนี่เบอร์อะไรเนี่ย
เบอร์ 1จ้ะ
เบอร์ 1เหรอเอาเบอร์ 10ปฏิบัติ
โอ้โหเริ่มจากเบอร์ 2ก่อนได้ไหม
ป้าเขย่า
พ่อชายชาติทหาร
ทำไม
ไม่เคยหวั่นกลัวสิ่งใดนอกจากเมีย
โอ้ย
แกะเพลงต่อก็ดีอยู่แล้ว
ลูกแล้วเมื่อไหร่ช่างที่ยามเบิร์ตบอกจะมาสักทีเนี่ย
ใกล้มาแล้วล่ะค่ะแต่จูนว่าพ่อกับแม่เนี่ยพาขุนออกไปหาร้านข้างนอกนั่งดีกว่าเนอะจะได้เย็นๆไม่ต้องร้อนด้วย
นะก็ดี
เนอะแล้วเดี๋ยวจูนจะรอช่างอยู่ที่นี่เอง
เอา
ดีลูกดี
ไอ้เชียบไอ้เชียบ
ไอ้เชียบ
ว่าไงป้า
เอาออกดิวะลุงเขาเรียก
เดี๋ยวอยู่เป็นเพื่อนพี่จูนเขา
รู้เรื่อง
เดี๋ยวขุนไปกับคุณตานะลูกแล้วก็อย่าดื้อนะ แม่ให้เอาไปดูด้วย ดีไหม
ไปเปลี่ยนรองเท้าเปลี่ยนรองเท้า
เปลี่ยนรองเท้าก่อนลูกไป
อย่าลืมที่แม่สอนนะครับ
แม่สอนว่าไงจำได้ไหม
เฮ้ยไอ้เจพ่อกับแม่คุณจูนอะชวนกันไปร้านกาแฟแล้วเว้ย
ก็ดีอะดิคุณวีกับคุณจูนจะได้อยู่ด้วยกัน2 ต่อ 2ไงเขาจะได้ซ่อมนู่นซ่อมนี่ซ่อมไอ้นั่นกัน
นี่ว่าแต่ว่าเนี่ยฉันอยากไปชวนพ่อกับแม่และน้องขุนเนี่ยมาบ้านไอ้วีจะได้สอบถามเรื่องคุณจูนนะ
จะไปเผือกเรื่องอะไรเขาวะ
หรือว่าแกไม่อยากรู้
ก็ดีเหมือนกันไปดิ
ดูหลานด้วย
ก็เนี่ยดูอยู่นี่แหละ
จะเถียง
ไปไหน
อ้าวจะไปไหนกันครับ
ใครเนี่ย
ผมชื่อโจครับ
ผมชื่อเจครับเป็นเพื่อนของวี
เป็นฝาแฝดกันด้วยครับ
เรียนที่ไหนมา ครูชื่ออะไร ครูไม่ได้สอนเลยว่าเวลาเจอผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยจะต้องยกมือไหว้แสดงความเคารพ
เกิดมาไหว้แต่กำนันนะครับ
เพื่อนเล่นเหรอ ฮะ
ขอโทษครับสวัสดีครับ
โอ้
นี่กำนันเฮ้ยไอ้น้อง บังเอิญว่าที่บ้านไฟมันดับก็เลยจะไปหาร้านที่ไหนสักร้านหนึ่งนั่งรอ
โอ้ดีเลยนะครับจะเดินให้มันเมื่อยมันเหนื่อยทำไมล่ะครับแดดก็แรงขนาดนี้นี่เลยครับบ้านของไอวีตอนนี้นะแอร์เนี่ยนะเย็นเชียบน้ำแข็งในก้อนเท่าโป๊กเลยนะและที่สำคัญเบียร์เนี่ยนะคะ เป็นวุ้นเลย
โอ้ยคอมันแห้ง ผมพันจ่าอำนวยขอรายงานตัวครับ
กำลังหัน หน้าเดิน
เชิญ
ผมจ่าเอกอำนวยขอรายงานตัวครับ
ทางนี้
เอามีรถมาวันนี้เอา
พ่อมานี่เลยมานี่
โอ้แม่ก็อะไรไม่รู้นกหวีดพกอยู่ตลอดเวลา
ใช่ดิจะไปซ่อนไงก็ไม่สำเร็จหรอกมีทั้งบ้าน
โอ้โห
ครับ
นี่
ครับ
มาทางไหนไปทางนั้นเลย จำไว้เลยนะว่าคนบ้านนี้ไม่มีวันไปเหยียบบ้านนั้นเด็ดขาด
งั้นแม่ก็ไปเดินเล่นที่อื่นก่อนก็ได้นะครับ พ่อกับขุนมาทางนี้เลยจ้ะมาลูกมา
ดีเหมือนกันลูก ไม่ได้ยินไงที่ฉันพูดฉันบอกแล้วไงว่าคนบ้านฉันเนี่ยไม่มีวันไปเหยียบบ้านไอ้บีเด็ดขาด แล้วจำเอาไว้ด้วยว่าต่างคนต่างอยู่โอเค
ใช่เลยสิ
โอ้โหเซ่เลยเหรอ
ใจ ไปพ่อ
ผมจ่าเอกอำนวย
เอาเลยพ่อไป
มันผวาไปหมดแล้ว ไป
หน้าจงจานไปโอ้ยอยู่ก่อนพ่อ
อะไรอ่ะ
กระเป๋าตังค์ไม่ได้เอามา
โอ้ยพ่อก็ไม่ได้เอามา
รอตรงนี้เดี๋ยวไปเอานะ
ได้
ดูตาไว้นะลูกห้ามขยับเขยื้อน ขยับเขยื้อนนะเป่านกหวีดเลย
เฮ้ยเอ็งพกนกหวีดด้วยเหรอ
มี
เอาไปทิ้ง
เดี๋ยว
ได้ข่าวว่าชอบ Warrior Boy เหรอครับ
ครับ
อุ้ยอาสองคนเนี่ยเป็นคนทำการ์ตูนเรื่องนี้เลยนะ แล้วตอนนี้มีตอนใหม่ด้วย อยากจะดูหรือเปล่า
อยากดูครับ
หนูจะเป็นเด็กคนแรกเลยนะที่ได้ดู
ไปฝนรอตาด้วย
ไปแล้ว
เฮ้ย พ่อ พ่ออย่าเข้าไปอย่าเข้าไปเด็ดขาด ดันไปบอกว่าจะไม่ยอมเข้าไปในบ้านมันเด็ดขาด เฮ้ยไอ้เฉียบไอ้เฉียบ ไอ้เฉียบ
สูนไฟ โอ้โห
ไป
อะไรป้า
ไปตามลุงแก
ตามใครกำลังซ้อมคอนเสิร์ตเป็นนักร้องโอ้โห ไปไหน
ลุงแกไก่ขุนเข้าไปในบ้าน
ไหนนี่เหรอโอ้ยรู้ฉันเองที่ผิด
ช่างไฟมาแล้วครับ
ค่ะ ออกไปจากบ้านฉันอยู่นี้ เฮ้ยออกไปนะบอกให้ออกไปไงเล่าไม่ต้องมาซ่อมนะ
นี่ถ้าเกิดมันซ่อมไม่ดีอ่ะเดี๋ยวมัน spark เอานะ ยังอีก ยังอีก ให้ผมช่วยเถอะนะ เมื่อกี้ผ่านป้อมยามหน้าหมู่บ้านมาเห็นยามเบอร์โทรตามช่างให้คุณอยู่ ช่างเขาไม่ว่างเลยอาสามาช่วยแทน นี่หวังดีนะเนี่ย
เผือก
เออใช่คนไม่ชอบเผือกมีอะไรไหม ไฟดับใช่ไหมล่ะ มา เดี๋ยวซ่อมให้ โถ่เอ้ย ก็แบบนี้แหละนะผู้หญิงตัวคนเดียวทำเป็นเก่งจะมาซ่อมฟงซ่อมไฟเป็นได้ยังไง อ๋อ ลืมไป เธอมันคนเก่ง เวลาจะทำอะไรก็ทำด้วยตัวเองก็ได้เลยไม่ต้องแคร์ใครไม่ต้องสนใจใครนึกจะทิ้งใครก็ทิ้งได้เลย
ซ่อมไฟเนี่ยไม่ต้องใช้ปากจะทำก็ทำไม่ต้องพูดมาก
รู้แล้วนะ
ขุน กลับบ้านเราดีกว่าเนอะ
ไม่กลับครับ
เห็นไหมล่ะ
กะจะโยนแหจับตัวพ่อดันได้ตัวแม่มาด้วยแล้วตัวร่างด้วยเอาไงดีวะ
เอานี้ธรรมชาติของคนแก่นะเว้ยมักจะชอบนอนกลางวัน ดังนั้นเนี่ยแกต้องไปเอาตัวเสริมเพื่อให้นอนได้เร็วขึ้นเปิดตู้เย็นไปเอาของกินมา และยิ่งอากาศแอร์เย็นๆแบบนี้กินอิ่มหลับยาว
แล้วอย่างนี้พอหลับปุ๊บเราก็หลอกพ่อได้ดิ
ชัวร์สบายมาก
ไปเอาของนี่
ใครอะ
เนี่ย
มึงอะไร
ไป จับตาดูไว้ด้วย
แต่ว่าสามีเธอรวยไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมเธอถึงทิ้งเขาอะ